คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายท่านชอบกินหมูกระทะนะครับผมแต่ว่าหลายคนนะตะเกียบเนี่ยพอคีบของเสร็จคีบเสร็จกินต่อเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมระวังฮะคีบของดิบของสุกปนกันสุดท้ายฮะอันตรายถึงชีวิตเหมือนกับสาวรายนี้ฮะสาววัย 24 ปี เธอแชร์เป็นอุทาหรณ์เลยฮะบอกว่าเธอเนี่ยชอบกินหมูกระทะแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วพอกินเสร็จนี่ฮะคลิปจาก TikTok เนี่ยนะฮะเธอไข้ขึ้นจนชักสลบไปถึง 5 วัน ตื่นมาอีกทีหูทั้งสองข้างไม่ได้ยินขาขยับไม่ได้ คุณหมอเนี่ยต้องให้ยาฆ่าเชื้อทุก 12 ชั่วโมง และคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะเธออยู่โรงพยาบาลเพราะกินหมูกระทะเนี่ยแหละฮะ อยู่โรงพยาบาลถึง 1 เดือน เข้า CT สแกนปรากฏว่ามีของเหลวในสมองครับต้องได้รับการผ่าตัดด่วน หลังจากนั้นต้องให้ยาฆ่าเชื้อฉีดสเตียรอยด์เข้าหู เพื่อให้หูเนี่ยกลับมาได้ยินอีกครั้งรวมกับการทำกายภาพบำบัด ซึ่งแม้ว่าเธอเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ปรากฏคำว่าปกตินั้นคือมันไม่ปกติฮะนี่เธออัปเดตคลิปบอกเลยเดินเซ หูได้ยินเพียงข้างเดียว และบอกเลยชีวิตเนี้ยไม่เคยคิดว่าจะต้องเข้าห้องน้ำคนพิการ
อืม
เพราะว่าหลังจากกินหมูกระทะเนี่ยแหละฮะเธอเลยอยากแชร์เป็นอุทาหรณ์นะฮะจงใช้ชีวิตอย่างระวังถึงไม่กินหมูดิบก็หูดับได้ หลายคนก็เลยบอกว่าสาเหตุของการติดเชื้อ เธอก็เลยบอกเลยมาจากการกินหมูกระทะเนี่ยแหละก็คือว่า
อ้อ
ไม่ได้ทานหมูดิบหรือไม่สุกแต่คาดว่าเชื้อน่าจะมาจากปลายตะเกียบเนี่ยแหละฮะหรือว่าช้อนเพราะเธอไม่ได้แยกตะเกียบระหว่างจานและจริงๆนี่เป็นอุทาหรณ์อีกครั้งหนึ่งเพราะคุณหมอเคยเตือนแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะอุปกรณ์ที่เราเอาไว้คีบของดิบอะ
อืม มันต้องแยกกันนะ
กับที่เราทานของสุก
อ้อ
แยกกันนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะบางร้านนี่เขาให้เลยนะคนละ2คู่
ขอ ดีฮะคุณผู้ชมฮะขอให้กรณีของน้องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ